ดนัยอุดมโชคคว้าแชมป์เทนนิสสิงห์แชมเปี้ยนชิพในวัย สี่สิบ ปี ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์เพื่อมุ่งสู่ สามหมื่น ผู้ติดตามไปด้วยกันนะครับ ไปดูการแข่งขันเทนนิสครับรายการสิงห์แชมเปี้ยนชิพครับที่สนาม Impact Tennis Academy เมืองทองธานี แข่งกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็รายการนี้เนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสิงห์คอร์ปอเรชั่นได้จัดการแข่งขันเทนนิสอาชีพนะครับสิงห์ ทีเอทีพีทัวร์รายการสิงห์แชมเปี้ยนชิพ ชิงเงินรางวัลสูงนะครับรวม ห้าแสน บาทนะครับ ก็รอบนี้เนี่ยแข่งกันตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่สนาม Impact Tennis Academy เมืองทองธานี โดยในประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศครับ เจ้าปิ๊กครับดนัยอุดมโชคหรือว่าพี่ปิ๊กของเรานะครับนักหวดจอมเก๋าวัย สี่สิบ ปี ก็เป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของฐานทัพสุขสำราญมือหนึ่งของรายการวัย ยี่สิบ ปีไป สอง เซตรวดนะครับ ด้วยสกอร์นะครับ หกต่อสาม และ เจ็ดต่อห้า ใช้เวลาไป สองชั่วโมง ยี่สิบ นาทีก็ถือว่าหืดทีเดียวนะครับตีกันนานนะครับ สองชั่วโมงกว่า โดยดนัยได้รับเงินรางวัลในรายการนี้ครับจากการคว้าแชมป์ สี่หมื่น บาทครับ ส่วนรองแชมป์ก็คือฐานทัพเนี่ยได้รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พี่ปิ๊กก็เพิ่งแข่งไปก่อนหน้านี้ครับรายการที่ผมเคยรายงานไปนะครับ รายการเดียวกันนี้นะครับเป็นสิงห์ ทีเอทีพีทัวร์ครับ แต่ว่าเป็นสนามก่อนหน้านี้นะครับก็รายการนั้นเนี่ยได้รองแชมป์ แล้วมาแข่งต่ออีกรายการนี้ก็ได้แชมป์เลยนะครับ พี่ปิ๊กนี่ก็ต้องบอกว่าประกาศแขวนแร็กเก็ตไปนานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อ หก ปีที่แล้ว เลิกเล่นไปตั้งแต่ตอนอายุ สามสิบสี่ ปีครับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวไปเป็นโค้ชไปสอนเด็กๆครับ สุดท้ายก็กลับมานะครับกลับมาแข่งรายการก่อนหน้านี้ได้รองแชมป์แล้วก็รายการล่าสุดครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ได้แชมป์ไปครองเลยนะครับ ซึ่งหลังจบการแข่งขันครับดนัยที่กลับมาคว้าแชมป์ ทีเอทีพีทัวร์ได้อีกครั้งหลังจากครั้งสุดท้ายที่ได้แชมป์ก็คือรายการสิงห์ไทยแลนด์มาสเตอร์ เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับในปี สองพันสิบสี่ ดนัยเนี่ยบอกว่าร่างกายก็ไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่นะครับแต่ก็พยายามรักษาจังหวะของตัวเองครับก็ผ่านกันมาทีละรอบจนถึงรอบชิง ก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักนะครับเพราะว่าน้องแซกก็ ทำผลงานได้ดีนะครับก็มีการวางแผนและเตรียมตัวมาดีก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะชนะน้องได้นะครับเพราะน้องก็ตีค่อนข้างเร็วนะครับตีลูกค่อนข้างดีด้วยแต่ก็ใช้ประสบการณ์ครับก่อนจะเอาชนะน้องได้สำเร็จนะครับก็เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ พี่ปิ๊กดนัยอุดมโชคกันต่อนะครับ
ค่ะ อาจจะเริ่มได้เหมือนกับว่าร่างกายก็ไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ แต่ว่าก็พยายามรักษาตัวเองแล้วก็ผ่านมาได้ทีละรอบนะครับ จนมา รอบชิงนะครับ เจอน้องแซกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องอยู่ที่การเตรียมตัวแล้วก็การวางแผนนะครับ โดยตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะสามารถที่จะ เล่นได้ชนะน้องหรือว่าสูสีกับน้องนะครับ เพราะว่าน้องเขาตีค่อนข้างเร็วแล้วก็ลูกค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็พยายามใช้ประสบการณ์ที่มีนะครับพยายามเปลี่ยนเกมปรับรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อให้น้องเขาเกิดข้อผิดพลาดมากขึ้น ก็เลยทำให้ชนะมาได้วันนี้ครับอยากจะขอบคุณ ทางสปอนเซอร์นะครับทุกทุกท่านนะครับ ทั้งสิงห์นะครับ ทั้ง อาร์ เอส นะครับ ลูกบอล อาร์ เอส นะครับ แล้วก็รวมไปถึงสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ ครอบครัวนะครับที่สนับสนุนแล้วก็คอยให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ก็ อยากจะ เอาถ้วยหรือว่าแชมป์อันนี้นะครับ มอบให้กับทุกๆคนครับผม
รายการต่อไปนะครับที่มีการแข่งขันกันครับของ tatp Tour ครับรายการสิงห์ Thailand Master ครับ แข่งกันช่วงระหว่างวันที่ หกถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ก็ยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าพี่ปิ๊กจะลงแข่งขันหรือเปล่าแต่ว่ามีโอกาสสูงครับที่จะลงแข่งขันเป็นรายการปิดท้ายของปีนะครับ สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ